ใน The Biology พีนี้จะพูดถึงบทสรุปของเนื้อหาชีววิทยาจากหนังสือสสวท บทเรียนชีววิทยา ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ก็อยากจะขอให้เก็บไว้ทบทวนนะคะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับดิฉันนางสาวปราณิสาประทานเงินทอง และยินดีต้อนรับผู้ฟังเข้าสู่รายการ The Biology เนื้อหาเรื่องทฤษฎีบทคัดเลือกโดยธรรมชาติ นักวิทยาศาสตร์เคยเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตทุกสรรพสิ่งบนโลกกำเนิดขึ้นด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อชาลส์ ดาร์วินเข้ามา ช่วงนั้นนักวิจัยเริ่มพูดถึงการวิวัฒนาการของสปีชีส์บ้างแล้ว แต่นักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษผู้นี้เป็นบุคคลแรกที่อธิบายด้วยหลักฐานว่าการวิวัฒนาการเกิดขึ้นได้ยังไง ผ่านการคัดเลือกโดยธรรมชาติ ย้อนไปปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ดาร์วินอายุ ยี่สิบสอง ปี และกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ก่อนที่จะถูกเชิญเข้าร่วมการสำรวจในฐานะนักธรรมชาติวิทยา เข้าออกท้องทะเลกับเรือ เอช เอ็ม เอส Beagle เกือบ ห้า ปีไปยังทวีปต่างๆ เริ่มจากอเมริกาใต้ เขาได้นำตัวอย่างภาพวาดและฟอสซิลหลายสิบชั้นกลับมาด้วย ฟอสซิลเหล่านี้เองเป็นร่องรอยแรกถึงแนวคิดการวิวัฒนาการของเขา ตัวอย่างเช่น การสังเกตสไมโลดอน สัตว์ขนาดยักษ์คล้ายตัวสลอธ ซึ่งเขาคิดว่าความคล้ายคลึงนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันต้องมีจุดเชื่อมโยงบางอย่าง ตอนที่เขาไปถึงหมู่เกาะกาลาปากอส ดาร์วินได้เข้าสำรวจเต่ายักษ์ที่อาศัยอยู่ใกล้หมู่เกาะ และพบว่าพวกมันมีคุณลักษณะทางกายภาพที่แตกต่างกันไปในแต่ละเกาะ หากเป็นพื้นที่ชัน ทั้งพืชผักอุดมสมบูรณ์ เต่าจะมีขดสั้นและกระดองรูปโดม แต่ถ้าเป็นสภาพแวดล้อมที่แห้งกว่า เต่าจะมีกระดองรูปอานและคอยาว ประเด็นคือ แล้วเราจะอธิบายความแตกต่างเหล่านี้ได้อย่างไร เมื่อเขากลับมาจากอังกฤษ ดาร์วินทุ่มเวลาไปกับนักเพาะพันธุ์สัตว์และชาวสวนที่ผสมสัตว์ข้ามสายพันธุ์จนกลายเป็นสายพันธุ์ใหม่ จากการผสมสายพันธุ์สัตว์ให้สำเร็จ การคัดสรรของมนุษย์เป็นกุญแจสำคัญ นั้นทำให้ดาร์วินพบว่าธรรมชาติเองก็มีการคัดสรร แต่ตอนนั้นเขายังอธิบายไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง จนกระทั่งได้อ่านงานของโทมัส โรเบิร์ต มัลธัส นักคิดชาวอังกฤษในศตวรรษที่ สิบแปด บทความด้านประชากรสัตว์ของมัลธัสระบุว่าประชากรในยุโรปเติบโตจนถึงจุดที่มีประชากรมากกว่าเสบียงอาหาร จนทำให้เกิดการต่อสู้แย่งชิงเพื่อการเอาตัวรอด แนวคิดนี้ทำให้ชาลส์ ดาร์วินอธิบายได้ว่าการวิวัฒนาการเกิดขึ้นได้อย่างไร ในธรรมชาตินั้นมีการต่อสู้เพื่อการเอาตัวรอด แต่สิ่งมีชีวิตที่แข็งแรงที่สุดไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นผู้อยู่รอดเสมอไป เพราะผู้อยู่รอดคือผู้ที่ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่อยู่ได้ หากสิ่งมีชีวิตนั้นๆ มีคุณลักษณะที่ช่วยให้มันมีชีวิตรอดได้ ก็จะประสบความสำเร็จในการแพร่พันธุ์ได้มากขึ้น ส่วนสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวไม่ได้ก็จะตายไป เพราะแพร่พันธุ์ไม่ได้นั่นเอง สิ่งมีชีวิตที่สืบพันธุ์สำเร็จก็จะส่งต่อคุณลักษณะจำเพาะไปอย่างลูกหลาน จนกระทั่งกลายมาเป็นสปีชีส์ใหม่ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เต่าในหมู่เกาะกาลาปากอสมีความแตกต่างกัน เพราะนั่นคือผลผลิตของวิวัฒนาการในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้ง คอที่ยาวกว่าจะยื่นไปกินอาหารในพุ่มไม้ได้ง่ายขึ้น ส่วนเต่าในสภาพแวดล้อมที่ชื้น คอที่สั้นและกระดองรูปโดมจะช่วยป้องกันชั้นจากสัตว์นักล่าได้ สรุปแล้วโลกใบนี้เปลี่ยนแปลงอย่างตลอดเวลา บางครั้งก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว และทุกสรรพสิ่งก็เปลี่ยนไปตามโลกเช่นกัน